สวัสดียามเช้า นี่ ลำตะคอง มากี่ปีก็เหมือนเดิม บรรยากาศดีๆเหมือนเดิม แต่อากาศไม่ค่อยหนาวเมื่อคืนฝนตก
อากาศไม่ค่อยหนาวแต่เย็นเหือกๆเฮ้ยแบบนี้สวยว่ะ
อือหือ ตรงที่มีหูเลย
อย่างไรวะ
เธอดูเก้าอี้โต๊ะเหมือนเราหมดทุกอัน
อืม
เขาซื้อมามันแบบเธอดู
เอ้ยน่ารักนี่ว่ะ
โต๊ะหวาเธอดูโต๊ะ
อ้าวเด็กน้อยเหรอนะ
เออ
อ้าวเหรอ
เธอดูโต๊ะ เหมือนเราทุกอัน อันเนี้ย กางได้ ห้องสี่ห้องเห็นเลย ก็เหมือนเต็นท์อัน เต็นท์อะไร เต็นท์จริงๆอ่ะเออสีฟ้า ยามเช้า จนไม่เป็นอันทำอะไรเลย
อืมอยากให้เธอสนุกบ้าง
เนี่ย
อืม ใช่ไหมเราหงุดหงิดแล้วเธอไม่เห็นเธอสนุกนะ
ทุกวันนี้สนุกไหม
อืม
โอเคกว่าแต่ก่อน
อืม
<coughs>
หัวนี้มากไอ้อะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาตุ๊กตามาเอาไว้ข้าง
กอดเออเราเตะท้องเธอเหรอเราได้ยินเธอร้องอยู่ เออ หิวเอาละเด้อแบบ
ๆอืม หาไอ้นี่ใหญ่ๆ หาไอ้นี่ใหญ่ๆ
นี่ครับเต็นท์ มีเวลาถ่ายครับมุม โอ้ กินไข่ลวกหรือไข่อะไร อยากกินไข่กระทะนะฮะ
มันไม่มีน้ำมัน
ไม่มีน้ำมันทำไง ไปซื้อป่ะไก่กรุงเทพ
อืมไม่ไป
ทำไมต้องสด เอาเหมือนคนปกติ
มันไม่มีรสชาติ
โอกินร้อนๆครับ
ร้อนดิ
ร้อนจริง
อืม
ถ่ายกินไปบรรยากาศ ยามเช้า เสียงนกเสียงกา ฟังเสียงนก น่ากิน
อืม
เดี๋ยวไปทำกิน
จะเป็นไข่กระทะหรือว่าจะเป็นไข่นี่
แล้วจะออกไงแค่นั้น ง่ายด้วย
8 โมงแล้วเราต้องยืนตรงนะ ฟาดปลุก8 โมง หัวฉัน
ครับไข่กระทะครับวันนี้เสนอเมนูไข่กระทะ น่ากินไหมครับ นี่ครับเมนูเช้า
อืมเป็นตัวแล้ว
เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้
พอแล้วอืมชอบแค่นี้แหละ
นี่ของเราล่ะ
อืม
นี่ครับไข่กระทะอร่อยอร่อย น่ากินไหมครับ
ไหนเห็นรูไหม ไหน
อันนี้เอาของเธอ